คนไหนนะที่อยากจะรวยเปิดโลก ไม่ว่าจะเป็นเทรดหุ้น ไม่ว่าจะเป็นขายที่หรือทุกกิจการงานใด ที่อยากจะให้มันได้รับปาฏิหาริย์ด้านความร่ำรวย และอยากจะรวยปีนี้เลย พี่มี่แนะนำน้ำหอมของพระแม่ธรณี เพราะว่าน้ำหอมพระแม่ธรณีค่ะ มาเพื่อที่มาช่วยลูกหลานของพระองค์ท่าน ให้มีปัญญาตื่นรู้ และได้รับน้ำหอมของพระแม่ไปถึงที่บ้าน เพียงแค่ ซี เอฟ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท คุณจะได้ สามสิ่ง หนึ่ง น้ำหอมพระแม่ธรณีหนึ่งกล่อง ส่งตรงถึงบ้านเลย แล้วข้อที่สองนะ เปิดดวงกับอาจารย์กระปุก หนึ่ง คำถามสำคัญที่มันอยู่ในจิตในใจอ่ะ อยากได้คำตอบมากเลยค่ะ อยากความก่อนการของชีวิต จะได้เดินทางครึ่งปีหลังอย่างมีทิศมีทาง ไม่อยากหลงทางไม่อยากเสียเวลาค่ะพี่มี่ และวันนี้อาจารย์กระปุก นอกเหนือจากการที่จะเปิดดวงให้กับคุณแล้ว อาจารย์กระปุกจะมาบอกทุกคนนะว่าอาจารย์กระปุกใช้เงินหนึ่งบาท เปิดประตูความมั่งคั่งร่ำรวยตัวเองยังไง ทุกคนที่ชีวิตติดขัดชีวิตมีอุปสรรคจำเป็นจะต้องมีปัญญาตื่นรู้นะ พี่มี่เดินทางสู่สายจิตวิญญาณของสายมู พี่มี่ก็เลยรู้ว่าการที่เรามีศรัทธานำมันดีค่ะ แต่เราจะต้องมีปัญญาตื่นรู้ support เราด้วย เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเนี้ยดวงดีแล้วก็ดวงดีอีก เพราะว่าการที่ดวงดีแล้วดวงดีอีก เพราะเรามีปัญญาตื่นรู้ support ตัวเอง เราจะไม่หลงงมงาย